ด้วยคอนเซปต์โรงพยาบาลบนฟ้า แอปพลิเคชัน Tele Smart Care ให้คำปรึกษาวินิจฉัย และรักษาปัญหาสุขภาพเฉพาะบุคคล พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพร้อมดูแลคุณทุกที่ทุกเวลา Personalize ให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพเฉพาะรายบุคคล วินิจฉัยและรักษาผ่านระบบทางไกลตรงตามอาการมากขึ้น 50% Convenience สะดวกสบายเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา นัดหมายง่าย พบแพทย์ง่าย รับยาง่าย จัดส่งยาถึงบ้าน Tele Smart Care ช่วยให้ผู้รับบริการประหยัดเวลาได้มากกว่า 80% ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้รับบริการได้มากกว่า 30% และยังติดตามสุขภาพโดยทีมสหวิชาชีพ ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน ช่วยแก้ปัญหาให้คนไม่อยากมาโรงพยาบาล ไม่อยากรอนาน เน้นผู้รับบริการที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ผู้รับบริการที่อยู่พื้นที่ห่างไกล ตอบโจทย์การเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ Tele Smart Care ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android